สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะ มาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้ามื้อวันที่ 30 เดือนกันยายน ปีพุทธศักราช 2566 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะ มื้อนี้แอดป้าพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางค่ะ เลขบวงสรวงผีนาค่ะ งวดที่ผ่านมาตัวเลขของเพิ่นเนี่ยได้มาเม็ดเดียวคือ 049 นะคะ แต่ว่าบัดนี้นะคะบ่ได้จับกับหัวให้นะคะ แต่ว่ามีพ่อแม่พี่น้องบางท่านนะคะ เพิ่นก็จับหัวเลข 9 ลงมาปิ้นเป็นเลข 6 นะคะ เพิ่นก็ถืกอยู่นะคะ ตัวเลขของผีนาเนี่ย เลขบวงสรวงเนี่ย เพิ่นสิได้เม็ดเดียวตลอดนะคะ เป็นตัวเลข 3 ตัวเม็ดเดียวเท่านั้นนะคะ มื้อนี้ก็ได้เม็ดเดียวเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเลขสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่คะ
จ้า สวัสดีจ้าลูก
ค่ะ วันนี้ก็มาติดตามถามข่าวตัวเลขเหมือนเดิมค่ะ คุณแม่มีของใครมาฝากคะ
ไอ้ที่เขาทรงนานะลูก
อ๋อ พี่ โอ้ ได้ค่ะแม่
จ้า นั่นแหละ ที่เขาทรงนานั่นแหละ
เลขผีนานั่นเหรอแม่ ที่เขาทรงน่ะ
ใช่ ใช่
อ๋อ ค่ะ คนทรงคนเดิมไหมคะคุณแม่
คนเดิม
จ้ะ
ไอ้ 83 ไอ้ 837 ลูก
837 ค่ะ
จ้ะ แล้วก็เลขฝาโลงพ่อเขาน่ะ ค่ะ ที่พ่อเขาตายน่ะ
ค่ะ
306
ฝาโลง 306 ค่ะ
จ้ะ เลขที่เขาผ่ามะเขือ 190
190 ค่ะ
ใช่ แล้วก็แม่ว่า 90 น่ะน่าสนใจ
ค่ะ
จ้ะ ประมาณนี้
มาแรง มาแรงนะแม่ ไอ้เลข 9019 นี่ มาแรงงวดนี้อะ
เลขมะเขือเขาลูก
ค่ะคุณแม่
เลขมะเขือ
ค่ะ
ที่เขาเอามะเขือไว้ใต้โลงแล้วเขาผ่านะ
โอ้ ฝั่งทางนู้นเขาก็ทำเหมือนกับทางนี้เหรอคะแม่
เหมือนกัน ก็คนเขาแต่ก่อนเขาเป็นคนอุบลนะลูก
อ๋อ ค่ะ มิน่าทำเหมือนกัน
เขามาอยู่นี่ เออ เขามาอยู่นี่ไง
ค่ะ
เขาเป็นคนอุบล
ค่ะ
นั่นแหละ เขามาตั้งไอ้นี่อยู่นี่ ตระกูลพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติโกโหติกาเขาอยู่อุบลเหมือนกัน เขาก็ทำเหมือนของเขาอะแหละ
เขาเพิ่นก็ย้ายมาอยู่นี่
ใช่
ค่ะแม่
คือเขาก็ทำแบบไอ้ประเพณีเขาอะนะลูก
พ่อเพิ่นเสียชีวิตเหรอคะแม่ พ่อคนทรง
ใช่
พ่อเขา
อายุก็ 90 พอดีเลย
โอ้ นั่นไง หนูกำลังว่าจะถาม ค่ะ
อายุก็ 90 พอดี
ค่ะ โอ้แต่ว่าตัวนี้มาแรงเนาะแม่เนาะปีไอ้งวดนี้เนาะแม่เนาะ
ใช่
9009เนี่ย 1991
นั่นแหละอายุ90
ค่ะ
จ้ะ
โอ้อายุยืนนะ
ใช่
จ้ะคุณแม่
แต่คนทรงอายุแค่63เองเท่าพวกแม่นี่แหละ
เออเป็นผู้หญิงเหรอคะ
แต่เป็น ผู้ชาย
อ๋อค่ะ
ผู้ชายแต่อายุเท่าพวกแม่นี่แหละ
ค่ะ อืมจ้ะแม่
แต่ทีนี้พ่อเขาตายไงแต่ว่าเขาก็เลย มาทรงคือเก่าแบบว่าไม่ให้ขาดไม่ให้ขาดนั่นน่ะ
ค่ะ
นั่นแหละ
จ้ะ
ก็ประมาณนี้แหละแต่ไอ้เลขฝาโลงเขาว่ามันเคยเป็นว่าที่พวกคนที่เขาเคยทำนะเขาก็บอกว่า เขาก็จะตัดเรานั่นแหละเขาจะตัดประมาณ360หรืออะไรประเภทเนี้ย
จ้ะ
แต่ ทางเลขของที่อาจารย์ท่านหนึ่งแอดจำได้ไหมที่ท่านบอกว่า บนน่ะมันจะดับทุกหลักเลย3อ่ะ
ค่ะ สามดักใช่ค่ะ
ใช่แต่มันอาจจะไปเป็นล่างก็ได้นะเนาะ
ค่ะคุณแม่
แม้ว่ามันต้องอยู่ในนี้แหละถ้ามันออกน่ะคือทุกทีมันก็เป็นน่ะเนาะลูก
ค่ะ
ไอเนี่ยไอ6นี่อาจจะเป็น9เนี่ยเนาะ
ค่ะคุณแม่
ไอ6อาจจะตีลังกาขึ้นเป็น9ก็ได้
เหมือนงวดก่อนนี้เนาะแม่เนาะ
งวดก่อนไอ
เก้า เก้าตีลังกาเป็นหก
<laughs> ใช่
อืม
นั่นแหละ
จ้ะ
แต่เลขเขามันเป็นแบบนี้แหละ
จ้ะคุณแม่ได้ค่ะคุณแม่ จ้ะ
แต่ไอ ลอตเตอรี่ก็น่าจะดีเหมือนกันเพื่อนแม่ว่านะ
ค่ะ
เพราะว่าลอตเตอรี่ไม่มีเลขดับเด้
ไม่มีดับ
ใช่แต่ว่าเลขไอ้พวกนี้มันมีดับอยู่เห็นว่างั้นนะ
ค่ะ เอามา
ไอ้ อันนี้แหละแม่ยัง หาไอ้พวกนั้นไม่เห็นเลยหรือเพื่อนแม่ไม่จดมาไม่รู้ แต่เอาเลขไอ้ทรงเนี่ยมาก่อน
อ๋อ ได้ค่ะคุณแม่ได้ค่ะ
จ้ะ
จ้ะเลขทรงวันนี้
หรือไม่
จ้ะ
จะเลขทรงได้เลขทรงวันนี้แหละ
เลขทรงวันนี้ก็มี837เนาะแม่เนาะ
แต่ จ้ะ
แล้วก็เลขฝาโลง306 เลขผ่ามะเขือ190 แล้วก็อายุคนที่เสียชีวิตนี่ก็90
ใช่ ใช่
ปี
ใช่นั่นแหละ
จ้ะคุณแม่ได้ค่ะ
มันพอดีกันเลย
พอดีกันตรงกันเลยเนาะแม่
ใช่
อืม อืมก็ให้ลองดูจ้ะ
แล้วก็ไอ้ และอายุคนทรงเลยแก63
อ่าก็มีในนี้อีกต่างหาก <laughs> ค่ะคุณแม่
นั่นแหละนั่นแหละ ก็ดูเอา
จ้ะจ้ะ จ้า
ไอ้วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะ
ได้ค่ะคุณแม่
เพราะว่าอาจารย์อื่นแม่ก็ว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแล้วแม่จะไปหาไอ้นั่น ไอ้เลข
อ๋อแม่ว่าจะไปปริศนาไม่ใช่เหรอคะมันนี้
ใช่นั่นแหละว่าจะไปปริศนานี่แหละ
อืมหนูก็ตอนแรกหนูว่าจะโทรมานี่แม่จะอยู่ไหมเนาะนี่ก็เลยเสี่ยงโทรมาดู
ก็แม่ก็ไม่ทำเกิน10 โมงอะ ได้
จ้ะ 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 เอา งั้นก็ขอบคุณคุณแม่มากๆ เลยค่ะ วันนี้ค่ะ
จ้ะ จ้ะ
จ้ะ จ้ะ คุณแม่คะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ นะคะ ไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ คุณแม่คะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ
จ้ะ โชคดีลูก
ค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ แนวทางเลขบวงสรวงผีนาค่ะ งวดที่แล้วตัวเลขเพิ่นได้มาเม็ดเดียว สามตัวเม็ดเดียวคือ 049 พี่น้องคะ โอ้ย งวดวงหนึ่งหันนะคะ แอดบ่ได้จับเลข 9 กลับหัวลงมาให้พ่อแม่พี่น้องเป็น 6 เนาะค่ะเนาะ เอางวดนี้นะคะ เลขผีนาเพิ่นก็ได้มาเม็ดเดียวนะคะ เลขบวงสรวงผีนานะคะ ได้มาเม็ดเดียวคือกัน เป็นตัวเลขสามตัว 837 เด้อพี่น้องเด้อ 837 นะคะ บัดนี้แอดก็เลยมาเขียนให้ เพราะว่าบางสูตรบางท่านบางอาจารย์นะคะ บอกว่า 1 กับ 7 เป็นตัวเดียวกัน แอดก็เลยมาเขียนเพื่อให้พ่อแม่พี่น้อง 831 แต่ว่าตัวเลขที่จริงเพิ่นเนี่ยมีเม็ดเดียวเท่านี้คือ 837 นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ 837 นะคะ บัดนี้พ่อแม่พี่น้องอาจสิสงสัยว่า เอ้า เลขฝาโลงเลขบักเขือคือหยังนะคะ พี่น้องคะ เลขฝาโลงนะคะ ก็คือผู้ที่เพิ่นมาส่งเนี่ยนะคะ คุณพ่อลาวเสียชีวิต ของก็เสียชีวิตไป มื้อนี้น่าสิเป็นมื้อที่สองนะคะ บ่ทันได้เผาซ้ำอีกต่างหากนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อที่สองนะคะ ก็เลยได้นำเลขฝาโลงมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกับเลขบักเขือนะคะ พี่น้องคะ เลขฝาโลงเนี่ยคือ 306 เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องเด้อ เลขฝาโลง 306 นะคะ เลขบักเขือค่ะ เลขพาบักเขือออกมาได้ 190 นะคะ คุณตาที่เพิ่นเสียชีวิตนะคะ เพิ่นอายุ 90 ปีนะคะ พี่น้องคะ คนส่งเพิ่นอายุ 63 ปีนะคะ ก็เลยได้นำมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะคะ แต่ว่าตัวเลขบวงสรวงผีนามื้อนี้ได้ 837 เม็ดเดียวนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เม็ดเดียวเท่านั้นเนาะ เอาแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะเด้อ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆ ตัวค่ะ นำมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนเป็นแนวทาง หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลพร้อมนะคะ พี่น้องอย่าลืมเด้อ 9 กับ 6 นี่อย่าลืมกลับหัวพร้อมนะคะ นี่ 9 กับ 6 นะคะ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะคะ สำหรับการรับชมรับฟัง ขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคน โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ ขอให้เป็นเศรษฐี เป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้นะคะ จากคุณแม่โคราชนะคะ ขอบบุญขอบคุณคุณนายพร้อมค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรก ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆ แบบนี้ค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ